ชิงชัง ตอนที่ 16 บทประพันธ์ จุฬามณี ให้เสียงโดย ใกล้ลุ่ง ไหวนิพัฒกุล โอ้โห ไอ้ยิ่ง นี่มึงไปปล้นใครเข้ามา ทำไมข้าวของมึงที่ได้เยอะแยะอย่างนี้ล่ะ มึงถูกหวยหรือไง หรือว่ามีใครที่ไหนทำมหาทานครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อเห็นของในมือพรุงพรัง อุ่น ระลิกละลี วิ่งออกจากบ้านมารับหน้ายิ่งเคยด่ากันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ยิ่งตกกระไดพลอยโจรมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ยิ่งเข้าใจและเห็นใจกันมากขึ้น แต่อุ่นก็รับรองกับตัวเองว่าไม่มีวันที่จะหลวมตัวร่วมหอลงโรงเป็นผัวเมียกับมันอย่างแน่นอน ยิ่งวางของที่ซื้อมา อันได้แก่ กุ้งแห้ง ปลาหมึกแห้ง ปลาทะเล เนื้อหมู เนื้อไก่ น้ำมัน สบู่ของกินของใช้ในครัวเรือน และที่สำคัญกับใจของคนใจแข็งอย่างอุ่น ก็คือเสื้อตัวใหม่ การกลับมาหลังจากที่หายไปหลายคืนหลายวันในครั้งนี้ มีเสื้อตัวใหม่มาให้อุ่นกับพี่สะใภ้และพี่ชาย ด้วยเหตุนี้ยอดกับอิ่มรวมถึงอุ่นจึงรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างยิ่ง ไปเอามาจากไหน ยอดอดที่จะถามไม่ได้ ยิ่งได้แต่ยิ้มอย่างคนเจ้าเล่ห์เขาจะบอกอย่างไรดี เพราะก่อนที่จะออกจากบ้าน เขาไม่มีเงินติดตัวไปสักบาท ด้วยความยากจน ความลำบากต่อภัยแล้ง จึงทำให้ต้องอดอดอยากอยาก เขาเคยสุขสบายอยู่บ้าน การงานก็ไม่ค่อยได้ทำ แต่พ่อแม่นั้นเลี้ยงเขากับพี่ชายเป็นอย่างดี ข้อนั้นสองพี่น้องรู้กัน แต่เมื่อคิดออกเรือน ปัญหาร้อยแปดพันเก้าก็ประเดประดังเข้ามา ดูตัวอย่างของยอดนั้น เมื่อก่อนเที่ยวดึกตื่นสาย ทำงานไม่เป็น พ่อกับแม่ก็บ่นบ่น แกก็เถียงบ้าง เล่นบ้างตามประสาปากหมาไปเรื่อย จนพี่อิ่มไม่สนใจ แต่พอมีเมียเปลี่ยนไปชนิดพลิกนิสัย ทุกวันนี้ตื่นแต่มืดมาเตรียมช่วยเมียหั่นหยวกหั่นกล้วย ผสมรำข้าวเลี้ยงเป็ด หลังจากนั้นก็หาบน้ำ ผ่าฟืน เผาถ่าน รดน้ำผัก พอพระอาทิตย์ขึ้นก็ประคองขันข้าวตามหลังเมียไปใส่บาตร สั่งสมบุญ พอสายๆก็ออกมาทำงานอย่างขยันขันแข็ง ไม่เคยปริปากบ่นถึงความลำบาก ตกเย็นอาบน้ำเข้านอน มีงานตรงไหนก็ไม่ไป พอคิดจะไปก็เตรียมหาข้าวของหาไปขาย แต่ทำไมทำงานหนักขนาดนี้ ชีวิตถึงยังไม่ดีขึ้น ทั้งอดทั้งอยาก เสื้อผ้าก็หาใส่ไม่ได้ พอๆกับสมัยสงคราม ดูๆไปมันจะมีความสุขที่ปนไปด้วยความทุกข์ยากแต่พี่ยอดนั้นก็บอกว่าทุกวันนี้มีความสุข สำหรับเขาแล้วความสุขก็คือการได้เที่ยวดื่มกินคุยขโมงโฉงเฉงกับหมู่เพื่อนมีงานตรงไหนก็ไปมองสาวบ้างเล่นตีไก่กัดปลาฝัดไฮโลเล่นโปเล่นถั่วไพ่ตองรัมมี่นั่นแหละคือความสุขและจะเป็นสุขยิ่งยิ่งถ้ามีเงินได้เล่นการพนันเพียงอย่างเดียวก็ชีวิตที่ได้ลุ้นมันมีรสชาติเขาคิดอยู่เสมอว่าวันหนึ่งต้องรวยและวิธีการของเขานั้นก็คือจะต้องไม่ลำบาก การหลวมตัวมาช่วยบังออนในครั้งนี้จะว่าไปก็ทำให้เขาโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเพราะคนที่นี่อยู่กันอย่างพี่ๆน้องๆอดก็อดด้วยกันอิ่มก็อิ่มด้วยกันดังนั้นเมื่อเขาได้เงินจากการเล่นการพนันเขาจึงหวังจะให้คนพวกนี้ได้ร่วมสุขด้วยแต่เขาจะบอกได้อย่างไรว่าไปขอเงินบังออนและบังออนให้เงินเขาเนื่องด้วยเหตุใด ผมเล่นไพ่ได้น่ะยืมเงินพี่หมานไม่กี่สิบบาทบังเอิญดวงดีโชคช่วยมันเฮงก็เลยได้เงินเป็นพันอย่าคิดอะไรมากเลยของที่ผมซื้อมาเนี่ยผมซื้อให้ด้วยใจ อุ่นนั้นอดอยากมานานเมื่อเห็นขนมที่ยิ่งซื้อมาก็รีบจัดการส่วนเสื้อผ้านั้นหญิงสาวก็ลองใส่ในทันที ยิ่งเห็นอาการยินดีกับของขวัญล้ำค่านั้นก็พลอยมีความสุขแต่สำหรับพี่สะใภ้เดินหนีออกจากวงสนทนาทันที ยิ่งมองตามไปด้วยสีหน้าไม่สบายใจเพราะรู้ว่าถ้าอิ่มเงียบคือไม่พอใจถ้าพูดขึ้นมานั่นแหละต้องเหลืออดเหลือทนจริงๆแม้แต่ตอนที่เขาขี้เกียจตื่นสายไม่ช่วยงานเป็นประจำเจอฤทธิ์ด่าของอุ่นกับพี่ยอดนั้นพอฝืนทนแต่พี่อิ่มนั้นพูดนิ่มๆแต่เสียงนั้นทรงอำนาจที่น่าเกรงขาม ครั้งนี้ก็เช่นกันเขารู้ว่าพี่สะใภ้ไม่ชอบเรื่องอบายมุขใดๆลุงแก้วไม่ใช่คนกินคนเล่นผู้ชายของพี่อิ่มจึงไม่ต่างกับพ่อ สนใจอะไรไอ้ยิ่งเขาไม่ได้กินก็ดีเราจะได้มีกินไปหลายวันอุ่นหันมาเป็นพวก แต่ข้าก็คิดแล้วว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้แหละเนี่ยแสดงว่าข้าผิดใช่ไหม ยิ่งไม่สบายใจ อุ่นจับความรู้สึกนั้นได้ สนใจอะไรไอ้ยิ่งเอ็งเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิว่าเอ็งเล่นไพ่ไฮโลถั่วโปอะไรอย่างไงอุ่นมีความใคร่รู้เฮ้ยอย่าไปสนใจเลยอุ่นการพนันมันไม่ดีก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามเพื่อวันหลังมีใครชวนไปตั้งวงก็จะได้ร่วมวงกับเขาไม่โง่งม อุ่นนั้นมีนิสัยนักเลงอยู่แล้วหญิงสาวเคยแอบพ่อกินสาโท น้ำขาวในขณะที่ลงแขกครั้งใหญ่อยู่บ่อยๆ ก็มันน่าสนใจนี่ใครๆเขาก็ทำกันนั่นคือเหตุผลของหล่อน ไม่ดีแล้วมึงเล่นทำไมที่อย่างเนี้ยทำเป็นรู้สิอีตอนเล่นเนี่ยมึงคิดถึงเวลาเสียหรือเปล่า มันก็เป็นธรรมดาการพนันก็ย่อมมีได้มีเสีย ข้าก็เคยเสียแต่วันเนี้ยโชคดีนะอุ่นเพราะก่อนที่จะได้เงินไปเข้าบ่อนใจของข้าน่ะนึกถึงแต่คนที่นี่นึกถึงความอดอยากที่พวกเรากำลังประสบอยู่ข้าก็เลยภาวนาว่าถ้าข้าได้เงินจากการเล่นครั้งเนี้ยจะฉลองครั้งยิ่งใหญ่แล้วมันก็ได้จริงๆ เอ็งบนกับหลวงพ่อวัดไหนอะไม่ได้บนหรอกก็แค่นึกเห็นเอ็งอยากมีเสื้อผ้าดีๆใส่เท่านั้น ยิ่งไม่ได้ตั้งใจที่จะให้อีกคนซึ้งใจแต่อุ่นนั้นพลอยกลืนขนมไม่ลงคอด้วยความปลื้มใจ นานแค่ไหนที่ไม่มีใครห่วงใยใส่ใจหล่อน หญิงสาวก้มมองผ้าถุงเก่าๆเสื้อแขนกระบอกคอแบะสีเลือดหมูซีดๆเป็นเพราะกรรมบังตาแท้ๆเชียวถึงทำให้หล่อนเห็นกงจักเป็นดอกบัวทิ้งความสุขสบายทิ้งอนาคตอันสดใสเพราะหวังจะได้ใกล้ชิดกับชายในดวงใจ และสุดท้ายเมื่อมาอยู่ด้วยหล่อนกลายเป็นคนอื่นกลายเป็นภาระเพราะถ้าหล่อนเผลอหล่อนก็พลาดท่าให้กับไอ้คนที่นั่งอยู่ตรงหน้า เมื่อมาแล้วจะลำบากอย่างไรก็กลับไปไม่ได้นั่นคือความรู้สึกของคนสองคน เพราะบังออนเชียว ยิ่งคิดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาถ้าไม่เพราะแผนการอันแยบยลนั่นเพราะนึกถึงหัวอกของพี่ชายด้วยเขาจึงต้องเสียสละแล้วสุดท้ายคนที่สุขสบายก็คือบังออนถ้าหญิงสาวปฏิเสธเรื่องเงินเขาจะบอกเรื่องนี้กับอุ่นหรือใครก็ได้ว่าแท้จริงแล้วบังออนชั่วร้ายขนาดไหน แต่หญิงสาวคงเห็นใจรักพี่รักน้องจริงๆจึงตัดใจควักเงินมาให้ถึง200เขานึกถึงเงินต่อเงินนั่นในทีแรกก็ทำท่าว่าจะเสียแต่ตอนสุดท้ายก็เรียกคืนมาได้แถมเล่นๆไปได้กำไรอีก วันหลังถ้าจนกรอบอีกเขาคงจะกลับไปที่นั่นของนี่ใครจะกินไม่กินก็ช่างสำหรับเขาขอให้อิ่มท้องหายอยากก็พอ เย็นวันนั้นอุ่นเป็นคนเข้าครัวหญิงสาวปรุงอาหารที่ยิ่งซื้อมามีฝีมือเท่าไหร่งัดออกมาใช้จนหมดแต่สุดท้ายมันก็วางไว้จนเย็นชืดพี่ยอดกับพี่อิ่มไม่ยอมแตะต้องเหตุผลนั้นยอดรู้ดีเพราะเมื่อเขาตามไปพูดคุยกับเมียรักจึงได้อธิบาย พี่ก็รู้ว่าฉันไม่ชอบคนเล่นการพนันและเงินนั่นยิ่งได้มาก็เพราะการพนันมันเป็นเงินของคนอื่นคนได้ก็ดีใจคนเสียก็เสียใจพี่คิดถึงลูกเมียคนเสียบ้างหรือเปล่าเขาจะมีอะไรกินในมื้อนี้แต่มันก็เป็นเรื่องของดวงนะอิมไม่รู้ล่ะยังไงฉันก็จะไม่แตะของพวกนั้นเด็ดขาดนี่ถ้าฉันดีใจได้ปลื้มอีกคนพอดีในบ้านก็มีแต่ผีพนันเพิ่มอีกคนเอ็งหมายถึงพี่สินะหรือไม่จริงพี่ยอดลองพี่เห็นว่าเล่นการพนันแล้วสบายไม่ต้องทำงานหนักไม่ต้องตากแดดตัวดำอย่างทุกวันนี้พี่ก็ไปเล่นอีกคนมันจะเป็นยังไงล่ะเมื่อถึงเวลานั้นฉันก็คงแย่พี่ยังไม่ได้ไปสักหน่อยยอดชักมีอารมณ์ฉันขอนะพี่ยอดยอดทำหน้าเบ้ฉันขอพี่มากไปหรือเปล่าน้ำเสียงของหญิงสาวคล้ายจะขู่ยอดนั้นไวต่อความรู้สึกของอีกคนได้เป็นอย่างดีชายหนุ่มจึงยิ้มให้เข้าไปกอดไม่หรอกอิมที่เองพูดมันก็ถูกเมื่อกี้พี่ก็คิดอย่างที่เองพูดจริงๆการเล่นการพนันนะถ้าโชคดีนี่ก็เท่ากับทำนาได้10 เกวียนแต่ถ้าเล่นเสียมันก็เหมือนเสียที่นาไปทั้งผืนพี่สัญญาว่าพี่จะไม่เล่นการพนันอีกข้อหนึ่งพี่จะต้องบอกกับน้องพี่ด้วยถ้าวันหนึ่งอุ่นมันใจอ่อนยอมเป็นเมียขึ้นมาน้องสาวฉันก็จะลำบากอีก อิ่มนั้นสังเกตว่าช่วงหลังๆพฤติกรรมของอุ่นกลับยิ่งเปลี่ยนไปอาจจะเป็นเพราะต่างคนต่างไม่มีใครแต่อุ่นก็ยืนยันอยู่เหมือนเดิมว่าเกลียดแต่จะเกลียดไปได้สักกี่น้ำทุกวันนี้ทุกคนในหนองโพต่างก็เข้าใจว่าสองคนเป็นผัวเมียกันก็มีอุ่นที่ไหนก็ต้องมียิ่งมียอดก็มีอิ่มพี่ได้พี่น้องได้น้องช่วยกันทำมาหากินสร้างฐานะหวังร่ำรวยด้วยการทำงานอย่างสุจริตแต่ทุกอย่างมันกลับเป็นตรงกันข้ามยิ่งทำก็ยิ่งเจ๊งฝนแล้งติดต่อกันปลูกข้าวก็ไม่ได้โชคดีที่มีน้ำจึงได้อาศัยหาบตักรดพืชผักได้เก็บกินเก็บขายแต่ทำหวังเอาเงินทองทีละมากๆคงไม่ได้หรืออาจจะเป็นเพราะแรงสาปแช่งของพ่อแม่จึงทำให้ทำมาหากินไม่ขึ้นเธอกับน้องนั้นถือว่าทำผิดถือว่าเนรคุณสร้างความหมองมัวให้เกิดขึ้นในวงตระกูลคงเป็นกรรมนี้กระมังที่ทำให้ต้องลำบากลำบนทำไมถึงเงียบไปละอิมยอดชวนคุยอีกครั้งเมื่อเห็นหญิงสาวไม่ยอมแตะต้องอาหารที่อุ่นทำถ้าฉันกินก็เท่ากับว่าฉันสนับสนุน เองก็คิดมากไปได้อิมอย่างไรครั้งนี้ไอ้ยิ่งมันผิดก็ผิดไปแล้วให้อภัยมันแล้วกันแล้วก็ของแบบเนี้ยเองไม่ได้กินมานานแล้วนะอิมพี่เองพี่ก็ผิดที่พาเองมาลำบากถ้าพี่มีเงินมีปัญญากว่านี้พี่นั้นก็อยากจะเลี้ยงเองให้สุขสบายอย่างที่ลั่นวาจาไว้แต่นี่ตัวเองก็ยังเอาตัวแทบไม่รอด ได้ฟังคำของผัวหนุ่มอิ่มก็น้ำตารื่นขึ้นมาอีกยอดไม่เคยบอกอิ่มเรื่องหนี้สินอันเกิดจากการกู้เงินมาซื้อนาซื้อควายแล้วเอาใบหน้าผืนนี้ไปจำนองไว้ถ้าบอกอิ่มก็คงจะปวดหัวอีกหลายเท่าแค่เรื่องทำไม่พอกินหญิงสาวก็ยังนอนไม่ค่อยหลับคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำอะไรไปขายจะปลูกอะไรไปขายหญิงสาวมีหัวการค้าจึงได้มีเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อ อย่าพูดถึงความหลังเลยพี่ฉันไม่อยากนึกถึง หญิงสาวเป็นคนเช่นนั้นหล่อนต้องการอยู่กับปัจจุบันจะไปโศกาอาดุลทำไมกับอดีตผ่านมาแล้วก็เหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันไหลย้อนกลับทำวันนี้ให้ดีที่สุดเรื่องที่เธอผิดต่อพ่อแม่เธอนั้นรู้ดีว่ามันเป็นมาอย่างไรทุกวันนี้เธอทำบุญทำกุศลเธอยังอุทิศให้พ่อแม่สักวันหนึ่งเธอมีเงินตั้งตัวได้เธอจะกลับไปขอขมาทดแทนบุญคุณชดใช้กับสิ่งที่ทิ้งท่านไว้ให้ลำบาก และเรื่องที่อิ่มไม่ยอมกินของที่ยิ่งซื้อมาก็สร้างความลำบากใจให้กับอุ่นกับยิ่งเป็นอย่างยิ่ง เรื่องมากชิบเหงเลยพี่กูไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นั่นก็ไม่ได้ซึมเลยมึง อุ่นหันไปต่อว่าอีกคน เมื่อแรกเธอระลื่นแต่เมื่อเจอฤทธิ์พี่สาวเธอจึงระลื่นไม่ออกกูปรารถนาดีจริงๆนะอุ่นกูไม่ได้ตั้งใจกูรู้กูเข้าใจมึงดีไอ้ยิ่งพี่กูมันตอแหลเองเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะทำปลาหมึกทอดอีกดูสิมันจะทนกลิ่นหอมไหวไหมกินไปสิข้าวกับน้ำพริกผักต้มไข่ต้มกินอยู่ได้ทุกวันให้มันรู้ไปแล้วเนี่ยเงินมึงอ่ะมีติดตัวบ้างหรือเปล่าก็ยังพอมีมึงจะเอาไปทำอะไรยิ่งนั้นเป็นคนใจใหญ่ กูอยากจะได้เครื่องสำอางบ้างสิแป้งหอมก็ไม่มีจะผัดหน้าและ อุ่นนึกถึงโต๊ะเครื่องแป้งที่บ้านนึกถึงเครื่องสำอางที่น้าทองแดงฝากให้อารีเอามาทดลองใช้ เดี๋ยววันหลังกูไปหาบังออนกูจะขอมาให้ ยิ่งเผลอพูดออกไปอุ่นได้ฟังดังนั้นถึงกับหันควับมาจ้องหน้าทันทีว่าไงนะมึงยังติดต่อกับอีออนอยู่อีกเหรอ น้ำเสียงแปลกใจเพราะยิ่งกับบังออนนั้นไม่เคยแสดงอาการว่าสนิทสนมนับญาติกันเลย คนที่รู้ว่าพลาดไปแล้วทำท่าจะไม่พูดต่อ แต่พอเห็นสายตาอุ่นเขาจึงต้องปลดไปอีก ข้าก็อยากจะไปชื่นชมวาสนามันบ้างสินะอุ่นตอนเนี้ยมันล่ำซ้ำเป็นเท่าแก่เนี้ยสบายไป อุ่นได้ฟังดังนั้นรู้สึกเจ็บแปลบขึ้นในอกจนเผลอกัดริมฝีปากตัวเอง อิจฉามันสิยิ่งดักคออิจฉาบ้าบออะไรอุ่นสะบัดหน้าพรึดอ้าวแล้วมึงหนีพิธีมาไม่ใช่หรือมึงรู้ได้ยังไงว่ากูหนีไอ้ยิ่งอุ่นรู้สึกขัดหู บังออนมันบอกกูเมื่อไหร่อีกจะเมื่อไหร่อ่ะ ยิ่งนึกได้ตอนแรกว่าจะบอกว่าก็เมื่อคืนนั้นแต่เขาก็กลับลำก็ตอนที่กูไปเจอมานี่แหละจริงๆแล้วกูจะบอกอะไรให้นะอุ่นบังออนน่ะมันถามถึงเองกับพี่อิ่มด้วยนะแล้วเงินที่กูมีไปเล่นในบ่อนน่ะก็ไม่ใช่เงินพี่หมานหรอกเป็นเงินบังออนกูไปเล่าว่ามึงกับพี่อิ่มลำบากอดอดอยากอยากแล้วมันว่ายังไงพี่ทิดอินล่ะอยู่ด้วยหรือเปล่าไม่เห็นนะพอกูบอกมันมันก็ควักให้กู200 บาท ได้ยินดังนั้นอุ่นทำท่าตกอกตกใจไม่คิดว่าน้องสาวจะใจดีขนาดนั้นอะไรนะให้200เชียวเหรอแล้วเนี่ยถ้ามึงเสียเงินนั่นก็สูญเลยใช่ไหมแหมอุ่นการพนันมันก็ต้องเสี่ยงแล้วพี่ทิดอินล่ะรักมันดีหรือเปล่าเท่าที่กูรู้มานะอุ่นคู่นั้นก็แปลกๆยิ่งกว่าคู่ของเราอีกในบ่อนเขาคุยกันว่าพี่ทิดอินของเราน่ะมีเมียลายทางเลยไปขึ้นฝั่งที่ไหนแกก็ไปมีที่นั่นไปกรุงเทพก็ไปตีกะหรี่กรุงเทพไปปากน้ำโพชัยนาทอยุธยาแกก็ไปเที่ยวซ่องบ้านช่องไม่ค่อยได้กลับทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้ได้ก็ไม่รู้อิจฉาเขานะสิที่ไม่มีปัญญาทำอย่างเขาแล้วบังออนล่ะมันว่ายังไง ในใจนั้นอดนึกถึงเป็นห่วงความรู้สึกของน้องสาวไม่ได้ตอนที่เห็นมันก็หมองๆสวยแบบเศร้าๆแต่มันก็คงสนุกกับเงินทองแล้วก็เรื่องแต่งตัวอยู่หรอกอย่างว่าแหละนะคนเรามันได้อย่างเสียอย่างถ้ามึงเป็นมันละอุ่นมีผัวแบบนั้นมึงจะทำยังไงมึงจะอยากย้อนเวลากลับไปหรือเปล่าอุ่นคำถามไอ้ยิ่งจริงจัง อุ่นได้ฟังคำถามเม้มปากแน่นแล้วก็หลายๆความรู้สึกก็ประเดประดังเข้ามา ปัญหาที่บังออนรับอยู่ก็ไม่ใช่น้อยผัวเจ้าชู้มีเมียรายทางแต่โชคดีที่บังออนกินอิ่มคงนอนไม่หลับถ้าเป็นเธอคงไม่อดทนค้าขายอยู่กับบ้านแม่ผัวปากตะไคร่คนนั้นหรอกเธอจะต้องออกไปตามราวีหรือไม่ก็ต้องเฝ้าคุมเขาไปด้วยก็นี่ขนาดแค่เธอรักบางทีเธอก็มีอารมณ์หึงเมื่อเห็นมาลัยใช้สายตาบ้างการกระทำบ้างโปรยเสน่ห์พี่ยอดเกือบจะตบตีกันก็หลายครั้งถ้าเธอแต่งกับพี่ทิดอินเธอคงฆ่าคนได้แต่ก็ไม่แน่เขาอาจจะโกรธเรื่องที่เธอหนีทำให้เขาขายหน้าแล้วก็คิดจะแก้แค้นคนที่รับบุญรับกรรมก็คือบังออนแล้วก็ตัวเธอที่เห็นอยู่ในทันตา อยากสิไอ้ยิ่งกูก็อยากย้อนเวลากลับไป อยากสุขสบายใช่ไหมล่ะยิ่งหัวเราะตบท้ายอย่างอารมณ์ดีเปล่ากูแค่อยากจะมัดมึงไว้ที่กกเสาก่อนจะลงเรือน่ะสิ ยิ่งน่าสลดลงทันที นี่นะถ้ามึงมาถึงที่หลังกูกูต้องคิดว่ามึงกับบังออนรวมหัวกันแกล้งกูแน่ๆก็แล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริงล่ะยิ่งลองอย่างเชิงกูก็จะกลับไปตบอีน้องสาวตัวดีสัก 3-4 ฉาดชาติเนี้ยตัดพี่ตัดน้องตายกูก็ไม่เผาผีนะสิ จนแล้วจนรอดอิ่มก็ไม่สนใจใยดีข้าวของที่ยิ่งซื้อมาให้ยิ่งเห็นดังนั้นจึงต้องไปสารภาพว่าเงินนั้นส่วนหนึ่งเป็นของบังออนเขาไปขอเงินบังออนใช้เพราะทนเห็นสองพี่น้องลำบากไม่ได้ อิ่มซาบซึ้งกับความปรารถนาดีนั่นสุดท้ายก็จำใจรับผ้าผืนใหม่เพราะถ้าไม่รับไอ้ยิ่งมันก็จะมีทีเด็ดของมัน มันคงเห็นเราลำบากไม่ไหวรับไปเถอะอิมอยู่ด้วยกันก็ต้องให้อภัยกันนี่มันก็เป็นความผิดครั้งแรกของมันถ้ามันผิดอีกพี่นี่แหละจะเป็นคนไล่มันออกไปจากบ้านเอง แม้แต่ตัวยิ่งเองก็มาสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะไม่เล่นการพนันอีกแต่ชาติคนอย่างมันหรือจะรักษาสัจจะหมามันอดกินขี้ไม่ได้ฉันใดไอ้ยิ่งหรือจะทิ้งความสุขที่มันหลงไหลได้ฉันนั้น พอเวลาผ่านไปสักพักยิ่งเอาเงินที่ได้จากคราวนั้นไปเล่นอีกแต่คราวนี้เหมือนโชคจะไม่เข้าข้างเงินที่มีมาน้อยนิดนั่นสูญเสียไปในบ่อน และวันนั้นมันก็หน้ามืดจนต้องหยิบยืมจากเจ้าของบ่อนเพราะยิ่งคิดว่าบังออนคงจะควักเงินได้ง่ายๆเหมือนคราวก่อนแต่เอาเข้าจริงๆบังออนบอกว่าไม่มี ก็แม่ผัวเห็นว่าพอปล่อยให้ได้ใช้เงินอย่างสะดวกสบายหญิงสาวก็หลงระเริงใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายประชดประชันผัวจนนางเอียดกลับมาควบคุมเงินของบังออนอีกครั้ง ยิ่งคิดหนักเพราะเจ้าของบ่อนขู่ว่าถ้าไม่ให้เงินภายใน3 วันจะส่งคนไปรุมซ้อมเขาจะทำอย่างไรดีกลับไปขอเงินพ่อแม่ที่บ้านในตอนนี้ก็เห็นจะไม่มีหนี้สินที่พี่ยอดก่อไว้อีลุงตุงนางคนหมดหนทางจึงได้แต่หลบหลบซ่อนๆอยู่กับพวกหมู่นิสัยขี้เหล้าเมายาในท่าน้ำอ้อยและสุดท้ายไอ้ยิ่งก็ถูกรุมทำร้ายจนแทบกระอักเลือดตาย โปรดติดตามตอนต่อไป ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจและคนอ่านด้วยนะคะ